ทำไมไม่สรุปยอดรายได้เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่สนใจไม่ต้องเรียนหนังสือทำเหมือนเทวดาเบียก็รวยได้กูเรียนหนังสือจ้าเนี่ยสันดานมึงเนี่ยมึงยุยงให้สังคมวัยรุ่นเนี่ยไม่ต้องเรียนหนังสือสอนโง่ๆแบบมึงเนี่ยกูเรียนหนังสือกูจบปริญญาตรีกูจึงมีชีวิตในปัจจุบันนี้ได้แต่มึงกลับมาบอกว่ามาสอนให้เด็กไม่ต้องเรียนหนังสือทั้งๆที่กูเรียนหนังสือ และกูสอนตลอดว่าต้องตั้งใจเรียนต้องมีสติในการเรียนต้องวนขวาในการอ่านหนังสือล่ําเรียนแต่มึงกลับมาบอกว่าไม่ต้องให้คนมาเรียนหนังสือมึงปัญญาอ่อนเพอร์เจอร์อะไรก่อนมึงนี้มันสันดานจริงๆมึงจะค่อแขวใส่ร้ายอะไรใครเขาอะ่ะช่วยแหกตาดูนิดหนึ่งว่ากูเรียนจบหรือเปล่า จบปริญญาตรีแต่ล้มละลายแบบเบียกก็ไม่เอานะก็ไม่ต้องเอาสิจ้าก็ไม่ต้องเอาใครก็ให้มึงทําการที่กูล้มเหลวไม่ได้หมายความว่ากูจะประสบความสําเร็จไม่ได้ในวันที่กูล้มละลายในวันนั้นแต่กูประสบความสําเร็จได้ในวันนี้กูภูมิใจกับสิ่งที่กูเป็นกูยอมรับทุกอย่างที่กูเป็นมึงล่ะยอมรับชีวิตตัวมึงเองได้แล้วหรือยังชีวิตมึงจเจริญได้แบบกูแล้วหรือยัง ชีวิตมึงหาเงินได้มากเท่ากับกูแล้วหรือยังในวันนี้คนที่ไม่ล้มละลายแบบมึงคนที่ไม่ล้มเหลวแบบมึงแต่มึงมานั่งด่าคนอย่างกูที่เคยล้มเหลวแต่กูประสบความสําเร็จได้ยิ่งกว่ามึงในวันนี้มึงทําได้อย่างกูแล้วหรือยังทําได้หรือยังหรือยังนั่งค่อนแขวะชีวิตชาวบา้านทั้งๆที่ตัวเองก็ยังล่มจมอยู่นั่งค่อนแขวะชาวบ้านว่าล้มอะไรแต่ตั้งที่ชีวิตมึงก็ยังเป็นหนี้สินอยู่ การที่ชีวิตมึงไม่ล้มละลายไม่ได้หมายความว่ามึงมีความสุขการที่ชีวิตมึงไม่ได้ล้มละลายไม่ได้หมายความว่ามึงไม่ได้เป็นหนี้สินมึงอย่ายิงพยองจองขนกับชีวิตที่ไม่ได้ล้มละลายอย่าประมาทวันนี้มึงไม่ล้มวันหน้ามึงอาจจะล้มก็ได้อน,นิจจังไม่เทีย่ยมึงอย่าเที่ยวดูถูกชาวบ้านว่าเขาจบปริญญาตรีแต่ล้มละลายไม่เอาดีกว่า กรุณาอย่าดูถูกคนอื่นเพราะมึงไม่รู้อนาคตเขาว่าข้างหน้าเขาจะเป็นยังไงมึงดูตัวอย่างกูไว้นะกูจบปริญญาตีกูล้มเหลวล่มจมล้มละลายเพราะการกระทําทางกายวาจาใจของกูเองแล้ววันนึงกูยอมรับสภาพของการกระทําตัวกูเมื่อกูยอมรับสภาพได้กูเลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วขวนขวาในการทํามาหากินด้วยความซื่อสั์สจริต ขวนขวาในการหาเงินทุกอย่างด้วยความซื่อสัยตสุจริตนำเงินไปคืนแก่เขาจนกูหมดหนี้หมดสินในปัจจุบันแล้วพ้นจากล้มละลายเดินสู่ความประสบความสำเร็จหาเงินหาทองเพื่อช่วยเหลือสังคมวัดวาอารามศาสนาได้เป็นหลายล้านมึงว่าถ้าเป็นแบบกูไม่ดีเหรอเป็นแบบกูย่อมดีทำไมจะไม่ดี ไม่ดีอย่างเดียวคือล้มเหลวแต่ความล้มเหลวนั่นแหละจึงทำให้กูสำเร็จได้มีใครบ้างในโลกนี้ไม่เคยล้มเหลวไม่มีแต่อยู่ที่มึงจะยอมรับความล้มเหลวตัวเองไหมเหมือนมึงที่ไม่เคยยอมรับความล้มเหลวของตัวเองแล้วดูถูกเกียดหยามความล้มเหลวของคนอื่นมึงนี่ใส่ไม่ดีที่ดูถูกเกียดหยามคนคนหนึ่ง ที่เคยล้มเหลวแล้วคอยจะซ้ําเติมเขาแต่ไม่ยินดีกับเขาในวันที่เขาประสบความสําเร็จคนอย่างมึงมันใช้ไม่ได้คนอย่างมึงมันเนี่ยมันมีอยู่มากในสังคมคนอย่างมึงเนี่ยเป็นคนที่คอยดูถูกเหยียดหยามเพื่อให้คนอื่นล่มจมด้อยค่าคนอื่นเพื่อให้คนอื่นไม่ประสบความสําเร็จเพราะตัวเองไม่ประสบความสําเร็จเลิกทําสันดานแบบนี้ซะ หัดยินดีกับคนที่เขาเคยล้มเหลวแล้วกลับมาประสบความสําเร็จบ้างหัดยินดีกับคนที่เขาลุกขึ้นยืนมาใหม่ได้บ้างหัดยินดีกับคนที่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้บ้างหัดยินดีกับคนที่เขารู้จักแก้ไขการกระทําทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุดจริตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหัดยินดีกับเขาบ้างไม่ใช่จ้องแต่ค่อนแขวนดูถูกเยียดหยามความล้มเหลวในชีวิตของเขา ทั้งๆท,ที่ในวันนี้เขาก็ประสบความสําเร็จแก้ไขทุกๆเรื่องในชีวิตเขาได้อย่างดีเยี่ยมแล้วแต่มึงยังกลับไปตามค่อนแขวนอดีตเขามึงมันสันดานไม่ดีมึงมันนิสัยไม่ดีคนแบบมึงไม่ควรมีที่ยืนในสังคมเพราะคนแบบมึงต้องการจะค่อนแขวะทาให้คนอื่นล่มจมจนไม่สามารถยืนกลับขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้มึงกลับไปคิดดูนะ คำพูดที่มึงพูดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ทำให้สังคมจเจริญขึ้นหรือทำให้สังคมต่ำทรามลงนิสัยไม่ดีใครมีสันดานแบบนี้เลิกซะนะชอบขุดคุยอดีตชาวบ้านมาดูถูกเกยียดหยามชอบเอาความล้มเหลวของคนเด่น เอามาเป็นตัวที่ทําให้เขาเนี่ยล่มจมหรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ําใจเลิกเอาอาดีตของคนคนหนึ่งที่เขาผ่านอาดีตเหล่านั้นมาแล้วมาบูลลี่ได้ยค่าเขาสังคมเราทุกคนควรเลิกการกระทําแบบนี้ได้แล้วขุดคุยประวัติเอาอาดีตที่เขาจบไปแล้วแก้ไขตัวเองใหม่ดีแล้วเอามาประจานเขาในที่สาธารณะเพื่อให้คนเยาะเยะ้เยหัวเลาะเยาะ แล้วเห็นด้วยกับการกระทำสันดานชั่วๆเร็วๆของตัวเองว่าฉันนี่เก่งมากว่าฉันนี่แน่มากสามารถขุดอดีตของคนแต่ละคนขึ้นมาประจานให้เกิดความอับอายขายที่ด้าต่อประชาชนหรือสาธารณชนได้เลิกทำสันดานแบบนี้กันซะทีแล้วก็มานั่งซ้ำเติมหัวเราะเยอะเยะ้ยพวกมึงมันใจบอดพวกมึงมึงปากซามพวกมึงมันจิตใจต่ำตม สังคมทุกวันนี้มันกําลังเป็นแบบนี้ใครขุดอดีตของใครเลวสร้างต่ำช้าขึ้นมามึงก็นั่งหัวล้อย่อกันซ้ําเติมกันกับอดีตที่เขาเคยเผชิญมานั่งหัวล้อย่อเย้ยกันนั่งยินดีกับการที่เขาขุดมานี่ไงมันเคยเลวเคยชั่วมันจะเป็นคนดีได้ยังไงนี่ไงมันเคยกระทําความเลวความชั่วเคยต้องคดีมาชีวิตปัจจุบันมันจะเป็นคนดีได้ยังไงก็เพราะมีสันดานคนประเภทแบบมึงที่ไม่ให้โอกาสคน ที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเลยมีคนทําผิดเต็มไปหมดติดคุกติดตารางซ้ําๆบ่อยๆพ่อมึงไม่เคยให้โอกาสใครเลยมึงไม่เคยคิดจะยอมรับว่าเขากาลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวจิตใจมึงหยาบช้าไม่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเลยแม้แต่นิดเดียวดีแต่ค้นแขวตามกระแสสังคมกระแสสังคมก็ทัวลงใคร เขาขุดอดีตของใครมามึงก็ไปซ้ำเติมเขามึงก็ไปดูถูกเหยียดหยามเขาไปหัวเลาะย่อเขาไปค่อนแขวเขาจากอดีตที่เคยผ่านมาสันดานมึงดีแล้วหรือยังชีวิตมึงดีแล้วหรือยังชีวิตมึงแก้ไขตัวมึงเองดีแล้วหรือยังชีวิตมึงผ่านพ้นจากความทุกข์ในชีวิตมึงตัวมึงเองได้แล้วหรือยังมึงกู้สถานการณ์วิกฤตในชีวิตมึงดีแล้วแล้วหรือยังยังถ้ายังมึงอย่าไปทําลายคนอื่น เพราะการที่มึงทําลายคนอื่นเท่ากับมึงกําลังทําลายตัวเองด้วยสติการจะทํามันมีผลกายวาจาใจมันมีผลเสมอมึงจําไว้มึงพูดมึงทํามึงคิดสิ่งใดมึงต้องรับผลจากการกระทํานั้นแก้สันดานตัวเองซะมึงยังเปลี่ยนแปลงตัวเองทัน มึงไม่ได้ชั่วช้าเลวทรามต่ําช้าขนาดนั้นแต่เพราะกระแสสังคมพามึงไปเพราะความเกลียดชังพามึงไปโดยเนื้อแท้เนื้อในมึงยังมีกระแสของคุณงามความดีเปลี่ยนตัวเองซะแก้ไขสันดานตัวเองซะกลับมาเปลี่ยนการกระทําตัวเองซะกลับมาเปลี่ยนวาจาตัวเองซะกลับมาเปลี่ยนแปลงใจตัวเองซะมันยังแก้ไขได้ อย่าปล่อยให้ตัวเองเพิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ของความเลวความชั่วแบบนี้เลิกทําสันดานแบบนี้ชะอย่าพิมพ์ซ้ํานะอีคนที่พูดพระเจ้าช่วยได้เดี๋ยวกูจะกันเดนมึงออกจากห้องนะกรุณาใสาหัวกระบาลมึงไปไกลๆอย่าเที่ยวมาสารแนที่นี่